สเลอปี้ชาไทย ไม่ลองไม่ได้แล้วแม่ถ้าจะฮิตขนาดเนี้ย
เธอไม่มีใจไม่เป็นไรนะ แต่เรามีชาไทย
การไปกินวันนี้เราอยู่กันที่ร้านชาทงชาไทย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าขายชาแน่นอน เราสั่งเป็นไซส์เล็กมาค่ะ ราคาแก้วละ หกสิบ บาท แถมฟรีท็อปปิ้งด้วย กลิ่นชาหอมๆ รสชาติไม่หวานมาก กำลังกลมกล่อมเลยค่ะ
อันนี้ของเราเป็นบุก อันนี้ท็อปปิ้งตอนนี้เขาแถมฟรีนะ ต่อสิ ไม่หวานมาก อืม เนาะ จัดโปรโมชั่นด้วย add ไลน์ไปนะ สิบแถมหนึ่งนิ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 ่ง
มาซื้อชาทงชาไทยสโลปงสเลอปี้ รอสิบโมงสิบห้านาที
อากาศก็ทำไมนะ
อากาศก็ลงก็ร้อน อยากจะกงจะกินชาทงชาไทยกับเขาบ้าง สโลปงสเลอปี้